สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้จะมาผัดเปรี้ยวหวาน เปรี้ยวหวานไก่ใส่หมูสับนิดนึงนะคะ พี่ออน พี่ออนสวัสดีค่ะ พี่ออนขอบคุณมากนะคะ ผัดแบบเร่งด่วน <laughs> วันนี้ง่ายมากเลยนะคะ เมนูง่ายๆเลยนะคะ พี่สี พี่สีสวัสดีค่ะ พี่สีบอกว่า love love วันนี้เมนูเร่งด่วนเร่งด่วน แม่นิวเจ้า พี่นิวเจ้า สวัสดีค่ะ ตื่นมาทัน พี่สีบอกนะคะ วันนี้มาช้านะคะ ฝนมันตกมัวแต่เอ้อระเหยลอยชาย วันนี้มาทัน พี่สีบอกมาทัน ผัดเปรี้ยวหวานนะคะ ก็จะมีใส่ไก่ใส่หมูสับนิดนึงนะคะ อันนี้จะเป็นน้ำ อ่า ไซรัปของ ไพน์แอปเปิลสับปะรดนะคะ จะใส่ด้วยเนาะ แทนน้ำตาล ผักก็จะมีแตง แครอท มีหอมแดง แล้วก็มะเขือเทศนะคะ เครื่องปรุงซอสหอย หอยนางรม เอ้ย ซอสหอยนางรม ซอส อ่า ซีอิ๊วขาว น้ำปลา น้ำตาล ซอสมะเขือเทศ แค่นี้นะคะ โอเค ผัดเลยนะคะ เดี๋ยวเราเร่งไฟเป็นเบอร์หก ขอบคุณทุกท่านนะคะ พี่พรพร สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ คุณพรพร คนน่ารักนะคะ พี่นิวบอกเนาะ เกลือเกลือบ้าง ตอนนี้ก็หอมกระเทียมนะคะ เพราะว่า กระเทียมสีสวยเลย เมนูผัดนะคะ เมนูผัด เมนูผัก <laughs> ผักเยอะ โอเค ซอสหอยนางรม ซอสหอยนางรมซีอิ๊วขาว น้ำปลา ประมาณอย่างละหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ น้ำตาลหนึ่งช้อนโต๊ะเนาะ ซอสมะเขือเทศ ซอสมะเขือเทศสองช้อนโต๊ะเนาะ สีเริ่ม สีเริ่มสวยเราจะปรุงเลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะ เราจะใส่ซอสหอยนางรม ในนี้ก่อนนะคะ แล้วก็จะใส่แตงมาผัดแล้วก็ปรุง ทีนึงเนาะ แตงกับ ใส่ในนี้เพราะว่าจะได้ไก่จะได้ มีรสชาตินะคะ ซอสจะได้เข้าในเนื้อไก่ โอเค แล้วก็จะใส่แครอทกับแตงเลยนะคะ นี่เราก็จะปรุงส่วนที่เหลือเนาะ ที่เป็นซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาว ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะเนาะ น้ำปลาก็ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ เดี๋ยวเราหยอดอีกทีหนึ่ง น้ำตาล น้ำตาลหนึ่งช้อนโต๊ะ ผงปรุงรสไม่ใส่นะคะ หรือจะใส่ ใส่นิดนึงเหรอ <laughs> ใครติดผงนัวก็ใส่นะคะ ดาใส่นิดเดียวนะ ปลายช้อนเนาะ ปกติดาไม่ใส่นะ ไอ้อะไรนะ Sweet and sour อ่ะ ผัดเปรี้ยวหวาน ปิดฝานิดนึง แล้วก็เดี๋ยวเอาหัวหอมใส่นะคะ เอาหอมใส่แล้วก็จะใส่ซอสใส่อะไรต่อนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ คุณยาย เจ อาร์ สวัสดีนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ปิดนิดนึงนะคะ ให้แตงกับอันนี้สุกนิดนึงเนาะ แล้วเราก็จะเปิดเลย ใส่ค่ะ อร่อยดี พี่นินบอก พี่นิวบอก <laughs> ใส่ผงนัวใช่ไหม โอเค ใส่หัวหอมนะคะ ใส่หัวหอมกับสับปะรดมะเขือเทศเอาไว้สุดท้ายนะคะ ยังไม่มีสีนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้ใส่ซอสมะเขือเทศเนาะ เราก็จะปิด ปิดไว้อีกหนึ่งนาที แล้วก็จะเติมซอสมะเขือเทศ เติม เติม อ่า น้ำเชื่อมของ ของ ไพน์แอปเปิลนะคะ อีกสักหนึ่งนาทีเนาะ จะเติมน้ำเชื่อมของอันนี้ค่ะ น้ำเชื่อมของสับปะรด แล้วก็ซอสมะเขือเทศ สีก็จะออกสวยขึ้นนะคะ แล้วก็จะชิมรส ขาดอะไรเราก็เติมนะคะ ขอบคุณทุกท่านมากๆนะคะ ขอบคุณพี่ออนนะคะ พี่ออนมาคนแรกนะคะ พี่ศรี คุณยาย เจ อาร์ นะคะ ก็พี่นิวด้วยนะคะ พี่พรพรด้วยนะคะ โอเคแตงสีสุกแล้วเนาะ สีใสๆแล้ว แล้วก็จะปรุงใส่อย่างอื่นเลยนะคะ หัวหอมกลัวจะยังไม่สุกอยู่ แต่กว่าเราจะปรุงลีลานิดนึงก็น่าจะสุกพอดีเนาะ โอเค ใส่ซอสมะเขือเทศ ประมาณสองช้อนโต๊ะเนาะ เราใช้น้ำล้างครกใช่ไหม อันนี้ไม่ใช้น้ำล้างครก ใช้น้ำล้างกระป๋อง เอาน้ำเชื่อมอันนี้นะคะ ใส่เลยนะ ถ้าใครชอบข้นๆก็ ใครชอบข้นๆก็ใส่ซอสมะเขือเทศเยอะๆนะคะ ใส่เพิ่มอีกได้นะคะ แต่เราจะชิมก่อนนะ ชิมรสชาติก่อนนะ น้ำจากผักมันออกนะ ขาดน้ำปลาไปนิดนึงนะคะ น้ำปลาเพิ่มได้เนาะ น้ำปลากับ ซีอิ๊วขาว เหยาะนิดนึงนะคะ เมื่อกี้เราใส่ไปเราไม่ได้ตวงเนาะ เหยาะนิดนึง เหยาะนิดนึง โอเค เดี๋ยวเราจะใส่ซอสมะเขือเทศ เอ้ย ใส่มะเขือเทศที่เหลือ ก็จะเสร็จแล้ว สีก็จะได้ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ น้ำก็อาจจะเยอะไปหน่อยแต่ว่า เดี๋ยวมันก็จะข้นนะคะ เดี๋ยวน้ำก็จะข้นขึ้นนะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราชิมอีกนิดนึง พอดีแล้วนะคะ พอดีแล้วนะคะ โอเค เพราะว่าเวลามันเย็นมันจะพอดีเลยนะคะ เมื่อกี้ดาชิมเหมือนมันออกนิดเค็มนิดนะคะ ไม่ไม่เค็มมากนะ นิดนึง แต่ว่าเวลามันเย็นน่ะ ทุกครั้งเลยที่ดาชิมตอนเนี้ย ดาจะบอกปีเตอร์ไอ้คุณพีคบอกว่ามันเค็มอะไรเงี้ย แต่พอมันเย็นแล้วอ่ะมันจะไม่เค็ม จะพอดีเลยนะคะ จะกลมกล่อมเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น แต่ว่าไม่ใช่เค็มโดดนะ นิดนึงอ่ะติดปลายลิ้นนะคะน้องดาชิมด้วยจ้ะ พี่พี่พี่ออเอยพี่ไอพี่นิวนะคะ พี่นิวบอกนะคะ อ่าโอเค เสร็จแล้วปิดไฟเลยนะคะ ปิดไฟแล้วก็ตักใส่จานเลยนะ ตักใส่จานให้ทุกคนดูนะคะ อ๋อ เราก็ว่าแล้ว มันเหลืออีกนิดนึง ขอเติมนะคะ ขอเติมนิดนึงเนาะ ขอเติม เพราะว่ามันนี่แหละ มันขาดอีกนิดนึงพอดีเลย สีมันจะได้สวย สีมันจะได้สวยขึ้น ขูด ขูดกระป๋อง <laughs> ขูดน้ำล้างครก
Do you want to
ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะคะ ตักใส่จานเลย พอมันเย็นแล้วมันก็จะข้นนิดนึงนะคะ มันจะอร่อยตรงใส่ ตรงใส่อะไรนะ แตงกับ อันเนี้ย เรียกอะไรนะ สับปะรด มันอร่อยตรงนั้นแหละ จริงๆ มันน่ากินสุดๆทุกคน แต่สีวันนี้ต้องขออภัยนะคะ ดาอาจจะใส่น้ำ อ่า อะไรนะ น้ำเชื่อมอันนั้นน่ะ เยอะไป แต่ว่า แต่รสชาติมันได้อยู่นะ เพราะมันเป็นน้ำเชื่อมไง มันก็จะกลมกล่อม บางคนจะใส่เป็นน้ำซุปนะคะ เหยาะน้ำซุปนิดนึง มันอาจจะมีน้ำอยู่ในผัก แต่แตงอ่ะมันออกมาแล้วดากะ ดาเอาใส่เยอะไปไง ดาลืมว่ามันมีแตง ทุกบางทีดาไม่ได้ใส่แตง รอบนี้ใส่แตง น้ำแตงมันออกเยอะนะคะ นิดนึงน้ำมันก็เลยดูเยอะ แต่รสชาติได้อยู่นะคะ รสชาติตามนี้เลยนะคะ ตามนี้เลยมันได้จริงๆ อร่อยจริงๆนะ Pineapple pineapple ได้แล้ว นี่นะคะ ก็จะลีลานิดนึงเรารอเวลาไง โอเค มีแครอทไหม โอเค ใส่หมูสับเพราะว่าเวลาเราราดตรงนี้มันจะมันจะทำให้ข้นข้นด้วย โอเค ได้แล้ว เช็ดขอบจานนิดนึง เดี๋ยวเอา โอเค เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว สิบหกนาทีแล้วเหรอ โอเค กินข้าวหรือยัง สวัสดีค่ะน้องดา ใครเอ่ย กินข้าวหรือยัง มากินด้วยกันนะคะ ยายเล็กสวัสดีค่ะ พี่ลิลลี่เหรอ พี่ลิลลี่สวัสดีค่ะ ยุ่งมากค่ะ พี่ศรีคิดถึงนะ ยุ่งเพราะว่าพี่ลิลลี่เขาไปทำช่องฟ้า <laughs> พี่ลิลลี่แล้วอยากน้ำเกี้ยวเขา อยากหลายเกี้ยวเข่าหมานหลาย โอเค ขออนุญาตทุกท่านนะคะ ลงพอดีเลยนะคะ ก็พร้อมเสิร์ฟเลยนะคะ ผัดเปรี้ยวหวาน นี่เลยนะ อย่างนี้เลย สีสันสวยมากเลย <laughs> พี่ลิลลี่หัวเราะ ก็ไปเจอกันนะคะ อยู่บ้านฟ้าบ้านแดงก็ไม่เป็นไรนะคะ อะไรที่ทำเงินได้เราเป็นออนไลน์เราก็ทำไปเถอะนะคะ อย่าคิดอะไรมากมายนะคะ อย่าซีเรียสนะคะ ก็อะไรอีก น่าทานมาก พี่ออนบอก จ๊ะเอ๋มาแล้วน้องป๊อปปี้ สวัสดีค่ะ พี่สีบานหัวเราะ โอเค สิบเจ็ดนาทีแล้ว จะขออนุญาตทุกท่านลงเลยนะคะ ป๊อปปี้ ป๊อปปี้มาทาน อ่า sweet and sour มาเลย วันนี้ไม่มีหอยนะ ป๊อปปี้ ที่นี่จะเป็นไก่นะ ไม่ได้มีเมนูหอยนะ เป็น sweet and sour ดูควันสิ ควันขึ้นมายังร้อนๆอยู่เลยนะคะ พี่สีหัวเราะ พี่เสียหัวเราะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณไปแล้วรอบนึง ขอบคุณทุกท่านอีกรอบนึงนะคะ สับปะรดน่ากิน ใช่ใช่ค่ะ พี่นิว เพราะว่ามัน มันเป็นอยู่ในกระป๋องก็จริง แต่ว่ามันอยู่ในน้ำเชื่อม ก็ไม่เป็นอะไร เราถ้าเราทำแบบว่าทำสุกอะ เราไม่ได้กินแบบดิบอะ มันก็อร่อยนะ เขาเอาไว้ทำขนมอะ อันเนี้ย อยู่ในกระป๋องทำขนมไซรัปอะ อย่าเพิ่งลงแป๊บนึง คือสิบแปดนาทีแล้ว สีสันสวยงาม โอเค มันจะยาวเด้เนี่ย รักเธอจัง รักเธอจังใครเนาะ อ๋อ ยายรักเธอจัง ยายเล็ก แต่ว่ากินข้าวยังน่ะใคร กินข้าวยัง พี่ พี่กาซ่าหรือเปล่าคะ น่าจะใช่ พี่กาซ่าแหละ ขอบคุณทุกท่านนะคะ บ๊ายบาย ขออนุญาตลงเลยนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ พี่กา ใช่ใช่พี่กาใช่ไหมบ๊ายบาย ขอบคุณทุกท่านอีกรอบหนึ่งนะคะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ